ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะไปตามต่อปู่นาคนะคะหวยลาวเนาะ อ่ะท่านผู้ชมค่ะแอดเรก็จะพาไปส่อง ดูนะคะ วันนี้บทจุดธูปนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ ป้าดท่านผู้ชมค่ะลมเนาะ อย่า ลมแรงนะคะ เกิดเหตุการณ์หยังขึ้นก็บ่รู้เดี๋ยวแอดขออนุญาตกวดแป๊บหนึ่งนะคะ เทียนนะคะ เสียดายเนาะเบิ่งได้ยาท่านผู้ชม เทียนไหม ตัวเลข อันนี้เป็นตัวเลขงวดก่อนเนาะงวดที่ผ่านมา แต่ว่าสูตรเฮางวดนี้มานะ งวดนี้ บางสูตรก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะมีตัวนี้เนาะ ก็เลยเอาให้ดูเผื่อมีผู้ใดอยากตามนะคะท่านผู้ชมโอ้ยลมแรงมากนะคะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเลย นะคะเดี๋ยวเราก็ฝากส่องตัวเลขแล้วก็ไปเนาะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวส่องตัวเลขเนาะ เจ้าแต่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เผื่อมีใครเห็นน้ำแอดเนาะ อ่ะชัดบ่ เอาชัดๆเลยท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้ละ โอ้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ขึ้นมาให้แม่เด้อให้เล่าเอาตัวชัดๆเต็มๆขึ้นมาให้ลูกแม่เด้อปู่เด้อ บ้านสองทุ่มกว่าปู่ เอาท่านผู้ชม อัน สวดคาถาอยู่ขิงขากตัวบักย้อยนึงเต้นออกมาทางหุ่น ขิงขากก็คือข้างคกนะคะท่านผู้ชมข้างคกอ่ะมีผู้ใดเห็นบ่เห็นตัวเลขบ่คะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขไป เห็นบ่คะ ก็จังเห็นศูนย์นะคะ นี่นะคะศูนย์ แปดศูนย์ จังเก้าหกหรือเก้าศูนย์นี่แหละท่านผู้ชม เดี๋ยวนะคะ อืมนะก็จังเก้าศูนย์หรือเก้าหกนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะพามาส่องนะคะท่านผู้ชมวันนี้ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยวันนี้พามาส่อง เอาตัวเลขนะคะ อ่ะ บุญบารมีเด้อท่านผู้ชมเอ้ย วันนี้ยายบ่ได้มานะคะท่านผู้ชมแอดมาคนเดียวนะคะ เลขธูปตัวเดิมใครชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมค่ะนะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ผู้ใดเห็นบ่ ตั้งจิตตั้งใจดีๆเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ย แอดก็มาเป็นสะพานให้ คือจังศูนย์เก้าหรือหกเก้านะท่านผู้ชม เนาะมันก็ขอดขอดหัว แปดศูนย์เก้าหกนะคะท่านผู้ชมก็ลองไปตัดเบิ่งเนาะ อ่ะ ศูนย์เก้าเก้าหกเก้าแปดไปแบบนั้นก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเอาผู้ใดเห็นคือแอดบ่ อ่า ท่านผู้ชม เห็นกันบ่เห็นกันบ่เห็นกันบ่ นะคะ ถ้ารูปขึ้นก็อีกตัวหนึ่งเด้บัดทีนี้ รูปลงอีกตัวหนึ่ง อ่ะเพื่อมีผู้ใดเห็นเนาะ ขึ้นมาชัดๆให้ลูกให้หลานเด้อหวยลาวสองทุ่มครัวมื้ออื่น พรุ่งนี้เด้อปู่เด้อถ้าแม่นตัวเลขที่เห็นนี่ เป็นตัวเลขโชคลาภก็ขอให้ผู้ข้าฝันดีๆเด้อปู่ เอาไปเสี่ยงฝันนะคะท่านผู้ชม แอดลงให้เลยเด้อนี่ เนาะที่ใครเห็นบ่ เห็นคือกันบ่คะท่านผู้ชมขยายใหญ่บ่ได้ตัวเลขมันก็จะแตกเนาะ นี่นะคะที่แอดเห็นนะคะนี่ นี่นะคะเก้าศูนย์หรือเก้าหกเอาท่านผู้ชม นี่นะ นี่นะคะนี่นะ นี่นะ บ่ได้เห็นตัวเลขคือผู้ขาบ่ อ่ะถ้าบ่เห็นก็ ผ่านเด้อท่านผู้ชมเนาะเฮาก็บ่รู้คือกัน อันนี้เลขแปดนะคะนี่ นี่แปด อ่ะ อ่ะเพื่อมีผู้ใดมองเห็นอีกตัวหนึ่งเนาะ นี่แหละเป็นตัวเลขอยู่แม่ท่านผู้ชมนี่แม่ ลูบไปลูบมาก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่ง นี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมอ่ะ ผู้ใดเห็นคือผู้ขาบ่ มันเอ้า เบิ่งไปเบิ่งมาคือเป็นสี่สาม นี่เด้อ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 ท่านผู้ชม เปลี่ยนเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยน โอ้โอ้โอ้ ยังยังเนาะบัดนี้ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเฮาก็ตั้งไว้ก็เนาะ แล้วก็ไปอันคล้ายๆว่าไปจังไปเบิ่งแหมไปเบิ่งในคลิปเนาะ หยังเนาะกัดผู้ขา โอ้ลมคักลมแน่เลยท่านผู้ชมลมแรง ลมแรงคักนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะ ได้กลับเลยเด้อท่านผู้ชม อ่ะ ตามนี้แหละเนาะ ศูนย์เก้าเก้าหกนะคะท่านผู้ชมเอาแค่นี้ละแล้วกลับรูปไปรูปมาก็จะเป็นสี่สาม แม่นอยู่ เอาตัวตัวใดตัวหนึ่งเด้อปูเด้ออย่าเป็นปริศนาเด้อบ่เอาเด้อ อ่ะท่านผู้ชมกับสี่สามนะนี่สี่สามอยู่เทิงนี่ นี่สี่สามอยู่บนนี่นะฮะ นี่อันนี้ก็เก้าศูนย์หรือเก้าหกเนี่ยแหละแต่ว่า นั่นคือเก้าหกเก้าหกสี่สามแปดศูนย์มันอยู่นี่หกตัวเลยบัดที่นี่คิดไปคิดมานะคะหกตัวเลยนะคะท่านผู้ชม หกตัวเด้อเด้อเห็นแปดเห็นสี่สามอยู่ข้างบนแปดศูนย์แล้วก็เก้าหกนะคะ เอา หรือจังเก้าศูนย์นี่นะคะท่านผู้ชมอ้าวก็ได้หลายตัวแท้ เนาะ ศูนย์เก้านะคะ อ่ะเดี๋ยวลงตัวเลขให้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เห็นตัวเลขเนาะ ร่มแรงแอดก็จะขอกลับเลยเด้อท่านผู้ชมค่ะโอ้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  โอ้ค่ะ เกือบล่ม อ่ะสาธุขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภขอให้ทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภนำเด้อผู้ใดเข้ามาชมอ่ะเพื่อมีผู้ใดอยากเข้ามาชมนำเนาะ เอาเพื่อผู้ใดมีตาทิพย์นะคะท่านผู้ชมซอยกันดูเด้อผู้ใดเห็นตัวเลขกะอ่าคอมเมนต์บอกเพื่อนนำนะคะท่านผู้ชมคะผิดหรือถูกจังไดไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร แต่ว่าก็ขอให้คือแบบว่าเขาเห็นแล้วเขาก็เขียน เขียนมาให้กัน ฟังนำเนาะเอ้ยเขียนมา เขียนมาให้กันดูอ่าท่านผู้ชม อ่าแอดก็เห็นศูนย์เก้าหกไปจังซั่นนะแปดศูนย์เก้าหกเนาะเห็นแรกๆต่อมาก็มาเห็นสามสี่นะคะอยู่ข้างบนน่ะ นะคะอ่ะ อ่าก็เป็นแนวทางนะคะกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็เป็นความเชื่อนะคะท่านผู้ชมคะก็ถ้าดูผิดเบิ่งผิดจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อท่านผู้ชมค่ะ